เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยแล้วมันจะเฮ้ยจะตามกูทำไมเล่า เอฟ ดี แซด Shop มีโปรโมชั่น rate สิบ Blox Fruits All Star แล้วก็ King Legacy โดยมีบริการกดผล Blox Fruits บริการกด game pass Blox Fruits บริการกด All Star Tower Defense บริการกดผล King Legacy บริการกด game pass King Legacy และมีบริการอื่นๆอีกมากมาย
ไปไปดิ
<laughs> สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาเล่นบ้านผีสิงนะครับ ซึ่งบ้านผีสิงนี้จะเป็นยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะนี่มันก็จะมีผีแบบน่ากลัวน่ากลัวอย่างเงี้ยโคตรน่ากลัวเลยพี่ดูดิพี่ดูดิโอ้โหโคตรน่ากลัวเลยไม่รู้พี่เห็นหรือเปล่า
น่ากลัวนะ
<laughs> เฮ้ยโคตรน่ากลัวเลยพี่ดูดิมีฟันอยู่ข้างบนสี่ซี่ข้างล่างสองซี่อะพี่พี่ดูดิเหมือนพี่เลย
เออมีมีผีมีอะไรเต็มไปหมดอะไรเงี้ยป่ะ
เออใช่แบบเอ้ยหน้าตาเหมือนพี่เลยคนอะ มีผมสามสามหน่อตรงเงี้ย
รอดีรอดีรอดี
เฮ้ยสุดยอดสุดยอดโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับว่าข้างในมันจะเป็นยังไงโอเค
เฮ้ยมาถึงหมาเห่าเลยอ่ะแบ็ค
ใช่ก็ก็พี่เห่าไม่ใช่เหรอ
เงียบดิเพื่อนเงียบดิเพื่อน
<laughs> นั่นไงพี่ผมบอกแล้วเห็นนะเห็นนะไอ้ข้างหลังอะพี่พี่เห็นปะ
เออทำไมมึงนอนอย่างนั้นแบ็ค
ไม่ได้นอนไม่ได้นอนไม่ได้นอนซึ่งวันนี้มีเพื่อนผมมาเล่นด้วยนะครับทุกคนถ้าใครอยากไปดูเพื่อนผมนะเพื่อนผมกำลังเพิ่งทำช่องอยู่ก็ไปดูกันได้นะครับช่องนี้เลยโอเคมาเดี๋ยวเราไปเล่นกันโอเคพี่เราต้องเข้านี้กลัว
เอา โอ้ยกลัวว่ะ กลัวว่ะกลัวว่ะ
เฮ้ยมันน่ากลัวนะพี่ยิง <laughs> ไปแล้ว
ยังไงอ่ะตัวนี้คือยังไงเราผ่านไปเฉยๆเนี่ยนะ
โอเค น่า นั่นน่าจะผ่านเข้าไปเลยพี่ใช่ปะเอออ๋อนี่ทางเข้านี่ทางเข้าพี่นี่ทางเข้าเป็นทางเข้า
เออ พี่สิงว่ะพี่สิงว่ะ
นี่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  checkpoint พี่ checkpoint อ่าเป็นไงผีสิงครับผีสิงครับผีสิง
อ๋อ เหี้ยกูจะรอดไหมเนี่ย โอ
<laughs> ไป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 
้ยติด สวยสวยสวยไปไปไป
ไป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 เอ้ยรอดรอดรอดผมรอดพี่ผมรอดยังไง อ้าวพี่กูไปไหนอะ
กูไม่
<laughs> อ้าวอันหลังไม่ตีพี่ตายแล้วเหรอ โอเค F มา
ไปหนึ่งนะไปหนึ่ง
F มาเร็ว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 เพื่อนผมมาแล้วนะพี่เร็วพี่พี่มาดิ อันนี้พี่เล่นมุกใช่ไหมพี่พูดมาพี่อันนี้พี่เล่นมุกใช่ไหม
ไม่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 
มาครับมามามา
มายากอ่ะมันมันกระโดดมันกระโดดไม่สูงอ่ะเออ
ไม่ยากไม่ยากอ่าระหว่างรอเดี๋ยวขอลดไปสักเสียงนึงแล้วกันโอเคมามาต่อมาต่อ
เสียงคนดังอยู่
มาต่อมาต่อโอเค เฮ้ยมาเร็ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันจะถึงอยู่แล้วมันมีร่องด้วยเออ
ๆมาอันสุดท้ายอันสุดท้ายขึ้นมาเฮ้
เนี่ยเป็นไง มาที่ล้วนๆเลย
ยนั่นเละนั่นเละ
เฮ้ยทำไมมีลูกโป่งเฮ้ยเฮ้ย
ฮะลูกโป่งอันนี้ไงก็ไอ้ลูกโป่งที่เฮ้ยอะไรวะข้างล่าง
ลูกโป่งน้ำเอ้ย เฮ้ยเชี่ยอะไรวะน่ะ
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยไปเลยกูอย่าไปกลัว
ลบลบก่อนลบก่อน
นี่ checkpoint พี่ checkpoint อ๋อด่านนี้เหมือนแบบว่าเขาให้ลงไปข้างล่างพี่ถ้ามันมีแบบว่าสวนผีสิงอย่างงี้
ไปอย่างงี้เหรอ เนี่ย
ไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> แล้วเก๊ก็รีบไม่พี่ถ้าเกิดแบบแบบว่ามีผีสิงแบบนี้วะพี่เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันพี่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 ลองพี่ลองพี่ลองพี่
ลูกโป่งไงลูกโป่งไง
เออลูกโป่งพี่มันจะเป็นเสียงลูกโป่งเลยพี่เห็นนะใช่ปะไม่ได้ยินได้ยินเสียงอู้เสียงเสียงเขาอู้เมื่อกี้อ๋อไม่ใช่เราเนาะโอเคเราไปพี่เราไปโอเคตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นแบบว่าเป็นเด็กเก็บเขาบอกว่าไอ
มันบอกมันกลัว
โอเคโอเค
ไอ้กลัว to the bedroom อะไรเงี้ยช่องพี่มีแมว
อ๋อเอ้ยนี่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 เอ้ยมีคนอยู่ข้างหน้าด้วยพี่ไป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 
เออแบ๊กแบ๊กแบ๊กไฟนี่หว่า
เฮ้ย ไฟไฟใช่ใช่มีไฟมีไฟพี่มีไฟเขาเรียกว่าคนมีไฟ <laughs> โดนเหรอพี่โดนเหรอใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อใจเย็นเด้ออู้เสียงเสียงเสียงดังอยู่เสียงดังอยู่เสียงดังอยู่
แรงเกินแรงเกินโอ้
โอเคนะทุกคนเอ้ยพี่วินมาเอ้ยมาว่าคนไฟมา
อ่า <laughs> อยู่ดีล่วง
เอาว่าไปไปพี่ไปไปเลยไปเลยไปเลยไปต่อไปต่อเฮ้ยมายังมายังไว้อ้าวเอ้ามาทำไมมาไต่เอฟวะ เอาแล้วพี่กู มามาอ้าวตกอีกแล้ว พี่ชายเออเอาเอาเอาตกอีกแล้วอ๋อมีแต่คนตก
ท่อท่อมัน ลืมลืมไปว่าท่อมันอะไรเนี่ย
อ๋อมาท่อท่อใช่ไหมท่อแค่นี้แค่นี้พี่ก็ท้อแล้วเหรอพี่ฮะผมถามจริง
เนี่ยได้แล้ว ไม่ได้ท่อไม่ได้ท่อ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ท่อนั้นเหรอ <laughs> ไปไปไปเพื่อนผมรออยู่
อะไรเนี่ยมันมายืนอะไรเนี่ย
ไม่รู้พี่มันมันโชก
<laughs> ล่วงมาแล้ว
<laughs> มันเอามันเอาฮามันเอาฮาอันนี้ก็ checkpoint นะครับเขาบอกว่าอ่าไม่เขาไม่ได้บอกนี่หว่าเฮ้ยตรงนี้มันมันจับมันจับเราได้เลยพี่
แล้วระวังมัน จับมึงเข้าไปนะจับมึงเข้าไปเลยนะ
โอ้ย
มันจะจับยังไงวะ
เออพี่พี่ลองให้มันจับดิพี่ลองให้จับดิ
มันมันโดน อ่ะให้เอฟโดนดิให้เอฟโดน
เออเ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 อฟลองลองลองโดนมันจับดิเอฟลองโดนมันจับดิได้ปะ
มันจะจับวะมันจะจับวะ มันจะจับเข้าหรือมันจะยังไง
โอ้เฮ้ยมันไม่มันเฮ้ยมันเอาตายเลยพี่คือมันไม่จับคือมันตายเลยโอ้งงงงโดนงงโดน
โง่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 เชื่อคนง่ายมึงอะ
เออเชื่อคนง่ายไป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  ไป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 
<laughs> เหี้ยอะไรครับเนี่ย
เราไปเราไปเราไป
ขึ้นเหรอโอเคขึ้นขึ้นขึ้น
อันนี้ก็ checkpoint นะพี่อันนี้เราก็ขึ้นเราเราเราจะไม่รอมันเหรอพี่ อ้าตก
ไม่อ่ะมันตามมามันตามมา
อ๋อมาตามมาแล้วตามแล้วโอ้มันเร็วอยู่แล้วเนี่ยมันเร็วอยู่แล้ว
ก็เวลาตกที่สูงมันจะดังเหมือนกระดูกเราหักอะ
<laughs> ใช่เหรอเอาอย่าบอกนะพี่พี่ตก
ใช่ใช่ ตกตกไงมันเลยดัง
<laughs> เอ้ยก็ตกก็ตกโอ้ย
แม่งเสียงมันโคตรดังเลย
เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอีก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 อีกอีกนิดอีกนิดอีกนิดเฮ้ยมันจะไปถึงตัวตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเรามันจะถึงตรงเรื่องนี้หว่า
แม็กอยู่ไหนวะ
ไอ้ผมอยู่ข้างบนพี่ผมอยู่ข้างบน
สุดแล้วเหรอหรือว่าหรือว่ายังยังไต่อยู่
นี่เนี่ยบนหัวพี่บนหัวพี่เนี่ยบนหัวพี่อ่ะเออขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ยมีแต่คนเล่นไม่เป็นเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก็ตกอ่ะเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็ตก เอ้ยเกือบตก
โง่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 ไปแล้ว
งง <laughs> ไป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 
โอ้ย
ไป checkpoint เอ้ย checkpoint เยอะมากพี่
เดี๋ยว อุ้ย
วิ่งไปพี่วิ่งไปวิ่งไป
มันเสียวอ่ะ
วิ่งไปวิ่งวิ่งไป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 อีกวิ่งไปอีก
เสียวตกอ่ะ
วิ่งไปอีกวิ่ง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 ผมบอกเลยครับว่าด่านนี้เราจะไม่เติมนะครับเราจะไม่ซื้อนะครับถ้าใครอยากได้เสื้อสวยๆนะครับที่ผมใส่อยู่เนี่ยก็ไปซื้อได้นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีแต่เสื้อเดิมๆนะผมก็ยังไม่ได้เอาลงนะครับเพราะว่าขี้เกียจ
โอเคไปไปไป เออเราเล่นด้วยความสามารถไง ยังไม่หิวยังไม่หิว
ยังไม่หิวยังไม่หิวแล้วบัก <laughs> โอเคทุกคนเราก็ผ่านมาด่านนี้แล้วอุ้ยผมว่ามันไม่ใช่ด่านผีสิงแล้วแหละ
<laughs>
<laughs> ผม
เออมันด่านสยองขวัญทั้งอย่าง
ผมว่าไม่มันด่านสยองขวัญแล้วล่ะผมว่าใช่ฆาตกรเออใช่ใช่ใช่พี่พี่พี่ตรงตรงนี้เหล็กเหล็กตรงนี้มันแข็งมากเลยพี่พี่ลองไปดิ
ฆาตกรอะไรเงี้ยเออ
<laughs> แข็งมากพี่แข็งมาก
บอยเอฟดีบอยเอฟ
<laughs> ไอเอฟตายปะเฮ้ยมันมาละขึ้นไปพี่ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาผมไม่รู้นะครับว่าด่านเนี้ยมันจะไปสุดตรงไหนนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยมันมีเสียง
ชิงช้าสวรรค์
เฮ้ยมันมีเสียงดึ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 งเขาบอกว่าไอ้แค่นี้โอเคโอเคไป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  ซึ่งเราอ่านไม่ออก
โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ฆาตกร
เฮ้ยเฮ้ยกระจ้าเฮ้ยจะตามกูทำไมเล่า
ทำไมต้องมาฆ่ากูวะ ทำไมต้องเป็นกูด้วย
เอ้าพี่เกตอยู่อันนี้กูตายเหรอเอ้าตาย
ต้องขึ้นกระเช้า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 
ต้องรีบขึ้นพี่ต้องรีบวิ่งต้องรีบวิ่งไปรีบวิ่งไปรีบวิ่งไปวิ่ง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 อีกวิ่งวิ่งวิ่งอีกนิดวิ่งอีกนิดวิ่งวิ่งขึ้นกระเช้าขึ้นกระเช้ากูกูรอด
มาดิ ขึ้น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 
อ้าวมันตามทันมันตามทันไม่ไหวละ
เออมันตามทันเหรอพี่อยู่บนกระเช้าแล้วเนี่ย
ไม่ไหวละไม่ไหวละกี่ Robux กี่ Robux บอกพี่มาน้อง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นก่อน
อ๋อใจเย็นอ่ะเฮ้ยมันต้องมี
เออพี่ได้นะพี่ขึ้นได้นะพี่พี่ดูพวกมึงอยู่
มันต้องไปทางผ่านดิอะไรอะเอ้า
พวกมึงโดนซะ แบบเหมือนมันติดบั๊กอะไรอยู่อ่ะมึงดูดิมันยืนอยู่กับที่
เอ้าไอเอฟขึ้นไปเลี้ยวเอฟขึ้นไปเลี้ยว
เขาขึ้นได้เหลือแต่มึงตอนเนี้ย
อ้าวเดี๋ยวผมคนเดียวอ่ะ
เออ
ไปแล้วไปแล้วใจเย็นเด้อฆาตกรใจเย็นเด้อ เฮ้ยเราเราก็
มันติดบั๊กป่ะล่ะ
เราเรารู้จักกันเรารู้จักกันได้
รอก่อนรอก่อนเดฟ
ไม่ไหวละไม่ไหวละไม่ไหวละ ไม่ไหวละ ไม่ไหวละมา มามา มามา
ฆ่ามัน
มาดิมาดิ อันนี้มันเป็นกระโดดสูงนี่หว่ามันไม่ใช่วิ่งเร็วโอ้มันเป็น jump มันเป็น jump แต่นี่น่าจะเป็น speed อ๋อ speed โอเคมาจัดก่อนจัดก่อนผมจะไม่เติมนะครับอันเนี้ย
ขนาดพี่โดนไล่คนแรกอ่ะพี่
ไปแล้วกูกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ได้ปะ
ได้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  เฮ้ยพี่อ๋อที่ผมซื้ออันแรกแม่งหายเว้ยที่ผมซื้ออันแรกแม่งหายเว้ยเอ้าเสียไปฟรีๆเลยสองร้อย
อ้าว
Robux ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้คือมันจะให้ไปสูงสุดใช่ปะอ้าว ยืนอยู่ได้เลย ไปด้วย
มันมันจะไม่ ไม่อย่างนี้เลยเหรอ
ไปด้วย
ไอ้เหี้ย what the fuck เขามี
ไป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 
ที่ให้ไปมึงไม่ไป
ไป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 อา
ไป่
easy อ่าเขาบอกว่าให้กระโดดไปพี่เขาบอกให้กระโดดจ้ำไปแล้วบอกเงี้ยเออไปนั่นแหละเอาถูเอาถูเลยวะ
มันมีกี่ด่าน เอ้ย นั่งอย่างนี้เลยดีกว่า
เฮ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ยนั่งนั่งอย่างงี้นั่งอย่างงี้พี่ก็ต้องนั่งอย่างงี้ ก็นั่งอย่างงี้เฮ้ยผมลงมาคนเดียว โอ้เสียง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 โอ้ตรงนี้ตรงนี้เบาโอ้ โอ้ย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 
เดี๋ยวมันด้วย หรือไม่ก็ตัดออกใส่เสียงอย่างอื่นใส่อ่ะ
เออ
เอาเอาเสียงที่มันไม่ดังอ่ะ
เฮ้ยถ้าตายมาเริ่มด่านนี้เอ้ากูไม่ได้ไปเอา checkpoint ตรงนู้น
มึงไม่ได้เช็คเออมึงไม่ได้ checkpoint แบ็คตรงนั้นมัน checkpoint ตรงไอ้ตรงแรกอ่ะมึงกระโดดข้ามมาเลยอ่ะ
ผมไม่ได้ checkpoint โอเคทุกคนเดี๋ยวตัดมาตรงนู้นเลยดีกว่าโอเคนะทุกคนเราก็มาถึงด่านนี้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเราก็ไปเลยดีกว่าไปไป
เฮ้ย กูพยายามอยู่โคตรนานมันวิ่งผ่านมาเฉยเลย
อะฮัมปึ๊บปึ๊บ
อ้าว
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไอ้รอดรอด ตายไม่นะ
เอฟแล้วทำไมระเบิดเกิดที่ว่าเอฟไอ้สัตว์เอ้ย
โอเค ไปไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยผมรอดว่ะครับผมรอดครับผมรอดครับเราไปดูนะครับว่าพวกพี่วินแกจะรอดหรือเปล่านะครับตอนนี้เอฟก็กำลังจะมาแล้วแล้วแล้วพี่วินไปไหนอะ <laughs> พี่วินมันเห็นข้างหลังพี่วินมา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 เฮ้ยมัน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 เร็วนะมันเร็วนะมันเร็วนะพี่มาเร็ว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 
โอ้ย เฮ้ยตรงนี้มันเร็วจังวะ
มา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 ต่อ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  เร็ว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 ปึ๊บ
ไปยังไงวะไปให้จังหวะพี่หน่อยให้มึงให้จังหวะพี่เลย
ปึ๊บมันเป็นจังหวะพี่เป็นจังหวะ มา
เออ
<laughs> พี่พี่ไปอยู่ใกล้ๆมาใกล้ๆมา
มาเหี้ย
เอาไปเล่นตรงนู้นเลยอ๋อเล่นตรงนี้เล่นตรงนี้เดี๋ยวนะครับว่าพี่วินแกจะรอดหรือเปล่า
มึงดูระยะห่างพี่ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวพึ่งพึ่งพึ่ง
มา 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 มา
ไป
เออ
ไป
ไปเลยเอ
เฮ้ย
อรอดมาเฮ้ยไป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 มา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 ตอนนี้เราก็มาผ่านถึงด่านนี้แล้ว
โอ้โห มึงเก่งจังวะ นี่คือคือมิติเข้านรกนี่หว่าเฮ้ยนรกเฮ้ยนรกแบ็ค
เฮ้ยอันนี้เข้านรก เฮ้ยนรกแล้วเหรอ
เนี่ย
เฮ้ยนรกแล้วไปดิไปดิ
ที่ของเออ
เออ
ทำไมสะพานมัน
แตกสามอ๋อมันต้องกระโดดไปพี่ต้องกระโดดไปโอ้โหเรา
กูวะ ไม่ได้ไม่ต้องกระโดดมันข้ามมันไม่ได้
เราแม่งลัดขั้นตอนว่ะไปไปกระโดดกระโดดครับทุกคน กระโดดครับกระโดดครับ
เกือบไม่ได้เกือบได้
พี่พี่ถ้าผมกระโดดอันเนี้ย อ้าตก
ล่วงไปครับเออนะ
แม่งเอ้ยมีอะไรที่มันบินได้แบบว่าคอปเตอร์อะไรเงี้ยบินมันบินมันบินได้ปะแบบแบบบินนะบินตัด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 ไปเลยอ่ะเฮ้ยทุกคนตอนนี้ผมเห็นอันนี้นะครับเมฆสีทองนะครับเมฆสีขาวนะครับผมจะลองซื้อดูนะครับว่ามันเป็น
โอ้ยระเบิด ไม่มังกร
item อะไรนะครับทุกคนผมก็ไม่รู้กัน ฮะอ้าว มันคืออะไรอ่ะ อ้าว
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอ๋อมันติดเหรอ อ๋อมันติดเหรอ มัน สองร้อย Robux กู
<laughs>
โอเคทุกคนตอนนี้เราเราก็พยายามมานะครับพยายามมา
ได้ยินเสียงอะไรมันก็ต้องต้องอะไรนะเฮ้ยมันจะมีคอปเตอร์
เออ เออ เออเออ
ไม้ไผ่อยู่แบ็คมีคอปเตอร์ไม้ไผ่อยู่เมื่อกี้
เออเออ คอเตอร์ไฟไฟพอแล้วพี่ Robux จะหมดแล้ว
เออมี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 
Robux จะหมดแล้วอย่าเย็น
<laughs> หายจริงๆเออ
โอเคทุกคนตอนนี้ก็ checkpoint แล้ว เฮ้ยวิ่ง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 
เฮ้ยแล้วมียานหุ่นยนต์นะแบ็ค
วิ่งครับวิ่ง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 
ยานหุ่นยนต์
วิ่ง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 ตกวิ่งตกกูไม่ได้เร็วเลย เริ่มใหม่โอ้โหเริ่มใหม่ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหามันไม่ใช่ปัญหาครับมันไม่ใช่ปัญหาโอเคทุกคนเราต้องผ่านด่านนี้ไปให้ได้นะครับเราต้องผ่านไปได้ผ่าน
แม่งเอ้ยโคตรยากเลยสัตว์
ผ่านมาแล้ว ผ่านมาแล้วอุ้ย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 ได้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 โอ้โหตรงนี้อะไรวะเนี่ย เฮ้ย คุยยาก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 จริงยากจริงตรงนี้ยากจริงตรงนี้ยากจริงเฮ้ยพี่พี่ผ่านไปได้เหรอหรือพี่ยังไม่ผ่าน เฮ้ยมันมันขึ้นไปข้างบนได้ปะปะ อ้าวขึ้นไปข้างบนได้ฮ่าเทพถูครับเทพถูครับ เทพถูครับอ้าวสวัสดีเพื่อน
เอาเฮ้ย
เอาพี่ไปไหนเลย พี่ไปยังตกกันเลย นี่ครับนี่ครับนี่ครับไม่อยากไม่อยากจะโม้ครับไม่อยากจะโม้ครับพี่ดูนี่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 นี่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 
ขึ้นได้กูต้องขึ้นได้ รอพี่อยู่
นี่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  <laughs> ก็ชอบเลยว่ะตอนนี้เรารอพี่วินมานะครับพี่วินรอพี่วินมาอย่างเดียวนะครับพี่วินแกกระโดด
เอ้ยมีมีมีไอ้โบ๊ทเกมมิ่งอยู่พี่ว่ะคนนึง
โอ้ มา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 ตอนนี้เราก็รอนะครับพี่วินมา
ตัดเลยแบบตัดไปเลยอะไปละ
โอ้เฮ้ยทุกคนผมใช้ไปแล้วอันนี้ผมใช้ไปแล้วเมฆสีทองเมฆสีขาว
อะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยมันวิ่งเร็วมันวิ่งเร็วตรงนี้มันวิ่งเร็วเออ
อ๋อวิ่งเร็วเหรอวิ่งเร็วอุ้ยผมก็วิ่งเร็วไงวิ่งเร็วไง
ลองวิ่งเร็วคูณสองเลยแบบ
ปื๊ดปื๊ดวิ่งเร็วเนี่ยเนี่ยวิ่งเร็วแล้วเนี่ยวิ่งเร็วๆเคลียร์ทุกคนไปครับไปไปครับนรกนรกนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่นะครับผมบอกเลยปื๊บ
ที่ที่แบ็คคุ้นเคย
ที่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไปเรื่อยครับไปเรื่อยครับทุกคนไปเรื่อยไปเรื่อยครับโอเค เราต้องผ่านด่านนี้ไปให้ได้ เอ้ย ปื๊บปื๊บเอาบักเอฟแม่งวิ่งเท่าผมเลยว่ะไอ้นี่มันเก่งจังวะมันทำเซียนเอาพี่มันทำเซียนว่ะมันทำเซียนว่ะ ปื๊ดตึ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 ๊ด
พี่ยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย
ตึ๊ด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  checkpoint โอเค โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ก็พอไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว อี พีสองมาแน่นะครับ
อ้าว แล้วกูล่ะกูยังไม่ไปไหนกูปีนคิวอะไรตอนไหน
ไม่แล้วตัดไปอีกอี พี นึงไงพี่นี่ไงโอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
มาแล้วอี พี สอง
subscribe ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งดิโอเคนะครับทุกคนถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเดี๋ยวรอ อี พี สองนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนเกมนี้ไม่มี อี พี สองนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผม bug ผม bug ไม่เข้าไปในนั้นแล้วก็ผมก็มาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเอาอันนี้รวมไปกับ อี พี แรกเลยแล้วกันนะครับทุกคนดูยาวๆเลยดีกว่าโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับจุ๊บๆ